Quiz Click นี่คือน้ำ ส่วนนี่ก็คือน้ำมัน และนี่ก็คือแผ่นพลาสติกบางๆ ที่กั้นระหว่างน้ำและน้ำมัน รวมกันเป็นหอคอย แต่คำถามของเรามีอยู่ว่า ถ้าเราดึงแผ่นพลาสติกใสๆที่กั้นระหว่างน้ำและน้ำมันออก อะไรจะเกิดขึ้นนะ น้องๆคิดว่าจะเป็นอันไหนระหว่าง น้ำไหลออกมาจากทางปากของแก้ว น้ำกับน้ำมันแลกที่กันอยู่ หรือน้ำกับน้ำมันยังคงตัวอยู่ที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง ลองทายกันดูสิว่าจะเป็นข้อไหน คิดให้ดีๆนะคะ เพราะตอนนี้ได้เวลา Quiz Click กันแล้วค่ะ ได้เวลา Quiz Click
เขาคิดว่าถ้าเอาแก้วมาปิดเนี่ยนะเขาคิดว่าน้ำกับน้ำมันเนี่ยมันจะไม่ไหลเพราะว่าเราแค่ปิดไม่ได้เทมันออก
เออ เพราะว่ามันจะสลับที่อยู่เพราะว่าเวลาเฟืองแผ่นออกมาสมมติว่า น้ำมันจะไหลเข้าไปแล้วน้ำมันมันน่าจะขึ้นมา
เขาคิดว่าถ้าน้ำกับน้ำมันมาปิดกันแล้วดึงแผ่นออกน้ำมันน่าจะไหลออกมานะเพราะว่ามันอยู่ด้านบน
น่าจะฟูขึ้นไปนะตอนน่าคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่เดิม มันไม่ไหลออก
เอาไงดีเอ่ย
เบอร์สอง เพราะว่ามันอาจจะเกิดการแบบเปลี่ยนแปลงแบบฟึบมัน
มันน่าจะหกแหละ
อาจจะเกิดอกไอน้ำแล้วก็ฟูขึ้นไปไงบางทีอ่ะ
มันอาจจะหกก็ได้นะเพราะว่ามันตั้งคว่ำ น้ำก็เต็มทั้งสองแก้วอาจจะล้นออกมาก็ได้
น่าว่าไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะ
ผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนแปลงน้ำมันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วน้ำอะคะมันไหลลงมาอยู่ข้างล่างเพราะว่า เวลาน้ำมันอาจจะเทลงไปผสมน้ำมันแล้วน้ำมันอาจจะลอยตัวขึ้นไปก็ได้อะครับ น้ำหนักกว่าน้ำมัน
หนูคิดว่าถ้าเราคว่ำแก้วและเราดึงแผ่นออกมาน้ำทั้งสองแก้วจะไม่หกออกจากแก้วค่ะเพราะว่า เราไม่ได้เทมันออก
ผมคิดว่าเมื่อดึงแผ่นออกน้ำที่อยู่ด้านบนจะไหลออกมาตามรูเล็กๆของแก้วที่มีอยู่ที่ปิดกันบนล่างครับผม
แล้วน้องๆทางบ้านล่ะคะ เลือกคำตอบกันได้หรือยัง ว่าถ้าเราดึงเอาแผ่นพลาสติกออกมา อะไรจะเกิดขึ้นระหว่าง น้ำจะไหลออกมาจากทางปากแก้ว หรือ น้ำกับน้ำมันจะสลับที่กัน หรือ น้ำกับน้ำมันก็อยู่ที่เดิมไม่เปลี่ยนแปลง คิดแล้วคลิกเลยค่ะ จะเป็นอันไหนนะ ถ้าดึงออกมา คิดออกหรือยังคะ ช่วยกันคิดนะคะ